วันนี้เดินทางมาก็เลยใช้ซะเลย <laughs> คุณเป้ครับขั้นแรกที่เราจะเปลี่ยนเศษอาหาร3ถังเนี่ยให้มันเป็นดินภายใน13วันขั้นแรกเรามีใบไม้คุณเป้หยิบใบไม้ใส่ลงไปเลยครับ ตั้งเอาตั้งบนนี้ก็ได้ครับ ครับ คุณเป้หยิบใบไม้ใส่เลยนะครับ ใส่ลงไป เยอะๆเนี่ยนะครับ เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชม บ้านทุกบ้านก็จะมีใบไม้มันก็เลยกลายเป็นปริศนาธรรมว่าใบไม้มันไปเข้ากับโครงการนี้ได้ดีมากแล้วมันก็อย่างที่ตอนนี้เชียงใหม่เขารณรงค์เรื่องไม่เผาเรื่องอะไรต่างๆนานาซึ่งค่อนข้างที่จะมีใบไม้โอเค อ่ะยกขึ้นก่อนครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปเราจะเทจุลินทรีย์ใส่แต่ลุงออสจะเป็นคนเทเองนะครับเพราะว่าสุขภาพคุณเป้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวลุงออสเทเองครับตรงนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับลุงออสได้เทเศษอาหารลงไปแล้วคุณเป้ลงบรรยายจะมีอะไรในนี้มั่ง
โอ้เศษอาหารเกือบที่เห็นเกือบทุกอย่างครับทั้งกงทั้งแกง
มะม่วงนี่เป็นลูกเลย
มะม่วงเป็นลูกเลยครับ
มะม่วงเป็นลูกเลย
ครับ
มันเป็นดินหมด13วันเนี่ย <laughs> อันดับต่อไปตักจุลินทรีย์ ล้าง นี่ตักจุลินทรีย์ล้างถัง นี่ ถ้าคุณเป้ ถ้าเราไม่เอาจุลินทรีย์ล้างถัง เราก็ไปเอาน้ำประปาล้างสุดท้ายลงไปในท่อระบายน้ำ
อืม
นี่มันได้ประโยชน์ผมพยายามนะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในเรื่องกับสิ่งแวดล้อมโดยรวมคุณเป้เนี่ยแกว่งนิดนึงล้างไปเลย แล้วแปลกมากเลยถังขยะสะอาดปุ๊บเลย มันไปกัดก่อนนี่ท่าไหนไม่รู้ ใส่ไปไม่กี่นาทีโล่งๆเลยสะอาดเลย เทลงไปได้
แล้วก็ปิดด้วยใบไม้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับแหมชม YouTube มายกมาตั้งตรงนี้ก็ได้นะไอ้ใบไม้อะฮะ ตั้งลงบนปากถังนี้ก่อน ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีสายท่านโทรมาจากไหนครับ จากจังหวัดอุบลราชธานี โอเค พอดีตอนนี้ผมกำลังสาธิต สอนท่านเป้ที่มาจากบางบอนเรื่อง เปลี่ยนเศษอาหารใบไม้ให้เป็นดินภายใน13วัน ท่านสนใจเรื่องไหนครับ เอ้ยจุลินทรีย์เขาแจกฟรีผมไม่จิตอาสาเขาไม่เคยขายหรอกก็ขายป่านนี้ก็คงรวยไปแล้วฮะ <laughs> มีคนขอทั่วประเทศฮะ จังหวัดอุบลราชธานีแหละฮะ เดี๋ยวผมปรึกษาเพื่อนก่อนเดี๋ยวอาจจะไปเปิดศูนย์ที่อุบลราชธานีแล้วท่านก็ไปรับเดี๋ยวผมจะเมมเบอร์ของท่านไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้อดใจนิดนึงอุบลราชธานีเดี๋ยวต่อไปต้องมีศูนย์จุลินทรีย์แล้วท่านก็ไปขอมันมีหลายแบบผลิตไม่ได้ก็เอาของไปแลกดีไหมง่ายดีผลิตได้ก็ผลิตแจกชาวบ้านเขาผลิตไม่ได้ก็ขอ ถ้าไม่อยากรอขับรถมาศาลายาไม่โดนเอาแกลลอนมาใส่เลยถ้าไม่อยากรอ ไม่งั้นก็รอผมอีกนิดนึงเมื่อวานนี้ไปเปิดที่ จังหวัดเชียงใหม่แล้วแป๊บเดียวเห็นไหมขึ้นเชียงใหม่แล้วอุบลนี่ผมอยากจะกลับไปที่วัดป่าศรีแสงธรรมใช่ไหมอุบลราชธานีผมอยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งไปเปิดศูนย์แต่เดี๋ยวต้องขอเวลานิดนึงนะครับ เป็นอะไรนะ
น่าสนใจดีครับเพราะว่าที่ร้านเป็นร้านอาหารมันมีเศษขยะเยอะผมว่าเสียดายพอดีเห็นในคลิปอาจารย์ก็เลยน่าสนใจดีครับผมไล่ดูคลิปอาจารย์ตลอดเลย
อ๋อ เป็น FC ผมด้วยเหรอ
ครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมจะเมมเบอร์ท่านนะเมมเบอร์ไว้
ครับ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีช่องทางหรือจังหวัดใกล้เคียงอุบลหรือยังไงเพราะอุบลค่อนข้างจะไกลเพราะตอนนั้นน่ะท่านพลตรีกันสันจันทเถรพาผมนั่งเครื่องบินไปนะจากดอนเมืองไปแสดงมันไกล มันคงมาไม่ลำบากนะเดี๋ยวขอเวลานะก่อนอุบลราชธานีผมจะพยายามไปให้ได้นะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อนัทครับอาจารย์ครับ
มีร้านอาหารเหรอ
เป็นลูกน้องครับแต่ว่าผมทำงานนอนอยู่ที่นี่เลยครับผมเป็นคนจัดการขยะผมไม่เสียดายขยะ
ร้าน อ๋อ เป็นร้านอาหารชื่ออะไรฮะ
ร้านอาหารครัวลาบปากครับ
ครัวลาบปากอ้าว
ครับ
มีโอกาสได้ไปฝากท้องแต่ผมไม่ได้กินฟรีนะผมจ่ายตังค์เอาละได้โจทย์แล้วเดี๋ยวผมจะบันทึกเบอร์ท่านไว้นะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวพบกันที่อุบลนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีสมาชิกมาจากไหนนะครับ
อ่าสายบางบอนครับ
อ๋ออยู่บางบอนกรุงเทพมหานคร
ครับ
วันนี้ได้เดินทางมาเมื่อวานนี้เดินทางไปที่วัดท่าพูด
ใช่ฮะ
จะไปหาศูนย์จุลินทรีย์วัดท่าพูดของคุณชัยวัฒน์เลขาท่านนายกจำรัด
อืม
ซึ่งมีจุลินทรีย์อยู่นั้นประมาณ 5,000 ลิตรแต่เผอิญไม่ได้บอกคือไม่มีเบอร์โทรของ ท่านชัยวัฒน์นั่นเองแต่มีเบอร์โทรลุงออส
ครับ
<laughs> ไปแล้วปรากฏไม่เจอใครเพราะว่าศูนย์เขาคงไม่ให้ใครเข้าไป ยุ่งยากง่ายๆต้องโทรบอกเพราะว่ามีเข้าคนไม่หวังดีนะเขาหยออะไรไปก็เรียบร้อยเลยเพราะจุลินทรีย์ตัวนี้มันไปช่วยโลกนะ
อืม
มันไปมีประโยชน์เยอะทีนี้ ท่านมาเนี่ยตั้งใจเอาจุลินทรีย์ไปทำอะไรครับ
อันดับแรกเลยผมจะไปทำดินเพื่อจะปลูกผักกินเอง
อะเหรอผักสวนครัวบริเวณบ้านที่อยู่บางบอน
ครับ ใช่ใช่ครับใช่
วัตถุประสงค์
ครับ ก็จะหมักพวกเศษอาหารเห็นลุงออสทำแต่วิธีที่ผมหมักมันใช้เวลาเป็นเดือน นะฮะ
แต่ทำไมลุงเอา13 วัน
ใช่ครับ
โคตรอะไรขนาดนั้น
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสดๆเดี๋ยวให้เห็นจัดๆเลย วันนี้มีขยะเปียกมาตั้ง3ถังเนี่ยแล้วก็3ถังนี้ทุกวันนะ แล้วจะทำอะไรครับกับจุลินทรีย์มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้ยังไงครับ
ก็จะเอาพวก อย่างพวกต้องการไนโตรเจนปรุงพืชผมก็จะเอาพวกกระถินที่มันขึ้น ริมรั้วเนี่ยมาสับแล้วก็หมักลงไปเพราะว่าเห็นว่ามันย่อยพวกผักพวกอะไรได้
อ๋อหมายถึงว่าธาตุอาหารต่างๆใน NPK เนี่ยพอจะรู้มาว่าตัวกระถินเนี่ยมีไนโตรเจนสูง
ครับ
ตัวเปลือกสับปะรดมีโพแทสเซียมสูงตัวเปลือกทุเรียนมีโพแทสเซียมสูงตัวเปลือกไข่นี่มีแคลเซียมสูงตัวเปลือกกล้วยมะละกอฟักทองเป็นฮอร์โมนเร่งรากเร่งดูเร่งดอกสูง
ใช่ฮะ ครับ ครับ
และอะไรอ่ะพูดง่ายในเศษอาหารทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่ความรู้คนที่ปลูกผักเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ไนโตรเจน เพราะเขามีการวิจัยกันว่ากระถิน กับรำข้าว
ฮะ
ไนโตรเจนสูงปี๊ดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเอามาผสมจุลินทรีย์และย่อยกับเศษอาหารกับอะไรไปเนี่ย
ครับ
ได้ประโยชน์หลายต่อ
ฮะ
โดยเฉพาะกระถินไม่ต้องหาซื้อฟันทิ้งกันเป็นว่าเล่นแล้วก็งอกเป็นว่าเล่นเลย
ใช่ครับ ครับ
ฉลาดมากถูกต้องฮะ
กำลังเดี๋ยวสักพักฝนมาคราวนี้ตัดกันไม่ทันแล้ว
เนี่ยคือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ซึ่งตอนนี้ สมเด็จพระเทพท่านก็รณรงค์ ปลูกผัก เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักบ้านนี้มีรักปลูกผักทานเองแม้กระทั่งผู้ว่า แล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดทุกภาคส่วนรณรงค์เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา
ฮะ
แล้วครอบครัวอยู่กันกี่คนครับ
ตอนนี้ก็อยู่กันประมาณ5 คนครับ
5 คนมีทิ้งน้ำซาวข้าวน้ำล้างก้นหม้อน้ำแช่ข้าวเหนียว
พยายามทำพวกจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวอยู่
แต่ยังไม่มีหัวเชื้อตัวนี้
ใช่ครับ
ในที่เดินทางมา แล้วมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวนี้ครับ
เคยฟังลุงออส บรรยายมา เห็นว่ามันอธิบายเรื่องจุลินทรีย์จาปลวกซึ่งมันกินแป้งเป็นอาหาร
ครับ
นะก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้วิธีทำก็เลยจะมาขอ
<laughs>
ครับ
ใช่จุลินทรีย์ตาปวกเป็นตัวหนึ่งที่กินข้าวเป็นอาหาร
ฮะ
ลักษณะของจุลินทรีย์จอปลวกเวลาผสมเวลามันเป็นฝ้าขึ้นในน้ำน่ะจะเป็นลักษณะของตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำ
ครับ
แต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาเนี่ยมันจะแตกต่างกันคือมันมีหลายพันธุ์มารวมกันแล้วก็กินข้าวดันเหมือนกันแล้วมีการเปลี่ยนสภาพแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วจึงมีจุลินทรีย์ของ
อืม
EM ผสมอยู่ด้วย
อืม
แล้วมันยังมีอีกหลายอย่างเช่นบาซิลัสซับซิลิสที่มันอยู่ในผิวหนังมนุษย์ไม่ได้กินน้ำตาลไม่ได้กินแป้งดันกินสาหร่าย นี่ไงเมื่อกี้ที่เดินเข้ามาน้ำแอร์หยดติงติงติง
ฮะ
ในน้ำแอร์ ก็พูดง่ายจุลินทรีย์จิตอาสาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างคือจุลินทรีย์ฝ่ายดีดันมาอยู่ในรวมด้วยกันและหลายสายพันธุ์ไม่ได้กินแป้งไม่ได้กิน ข้าว มันเลยอยู่รวมกันได้ด้วยขบวนการ ที่ว่าเนี่ยแต่บางคนเนี่ยฟังลุงออสเนี่ยแล้วก็เอายีสต์ไปเติม นั้นนิดเดียวนะ
ฮะ
ถ้ายีสต์มากเกินไปเกิดปัญหาเลยฝ้าหายเลยยีสต์มันไปกินตัวอื่นมากไป
อืม
ทำให้น้ำตาลมากไปตัวนั้นมากไปตัว บาซิลัสเนาะมันจะไม่สมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้วถ้าจำเป็นมีข้าวหมากเหลือเติมนิดนึงหน่อยนึงให้มันมีขนาดคงตัวอยู่แล้วก็ยังมีวิธีการเอาข้าวหมากเนี่ยผสมข้าวเหนียว แล้วก็แช่ในตู้เย็น แปลกไหมข้าวหมากถ้าทิ้งไว้จะเป็นเหล้า แต่ถ้าข้าวหมากเนี่ย ผสมข้าวเหนียว ข้าวหมากเนี่ยผสมข้าวเหนียวเลยนะแช่ตู้เย็น จากนั่น จะเป็นยีสต์ที่สวยขึ้นเม็ดน้ำตาลจะไม่เป็นเหล้าเลย
อืม
แปลกเราไปทดลองได้เลยจะไม่เป็นเหล้าเลยถ้าไม่ทดลองจะไม่รู้ปกติเราซื้อข้าวหมากมาเนี่ย
ฮะ
ทิ้งไว้แช่ตู้เย็นก็เหอะมันจะเป็นเหล้าแต่ถ้าเอาข้าวเหนียวมาผสมเลยแช่ตู้เย็นมันจะคงอย่างนั้นอีกนานเลยแล้วอร่อยด้วย
ครับ อืม
<laughs> อ่ะต่อไปมีอะไรถามไหมครับ
ก็เดี๋ยวว่าจะถามคือ วิธีการขยายหัวเชื้อ
อืม
ดูในคลิปมาก็คือจะใช้พวกน้ำซาวข้าวกับ ข้าวสวยข้าวสุกก้นหม้อ
ครับ
ครับ และจะถามเพิ่มเติมว่าจะต้องมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มไหมฮะ
อ๋อ วิธีการขยายจุลินทรีย์เนี่ยไปดู YouTube ตอนล่าสุดเนี่ย น่าจะเป็น150ไอ้352นั่นไงเนี่ย353ด้วย ตอนล่าสุดเนี่ยจะมีการอธิบายวิธีการขยายจุลินทรีย์จากนี้ไปยังไงอธิบายตรงนั้นจะละเอียด แต่สำหรับตรงนี้ถ้าอยากจะรู้คร่าวๆคือเดี๋ยวได้จุลินทรีย์ไปเนี่ยเนื่องจากไม่ได้เอาขวดมาไม่ได้เอาข้าวมาเดี๋ยวผมจะให้เลือกจุลินทรีย์ตัวที่มันมีฝ้าขึ้น
ฮะ
แบ่งใส่ขวด 1.5 ลิตร พอคุณไปถึงปั๊บคุณไปหาขวดอย่างเงี้ยฮะ ง่ายๆอันดับแรกเลยนะอย่างเงี้ยผมอยากให้หาขวดใสซึ่งทิ้งกันทั่วไปแบบเนี้ยหนึ่งเราจะเห็นปฏิกิริยาเขา
ฮะ
เพราะนั้นการเอาจุลินทรีย์ไปเนี่ยรู้อยู่มันกินข้าวท่านไปถึงเอาข้าวใส่เลย น้ำซาวข้าวแรกๆขอให้ข้นหน่อย
ฮะ
นี่การสตาร์ทบางทีบอกว่าใช้น้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำซาวข้าวจริงอยู่นั่นหมายถึงว่ามันอยู่ตัวเป็นตุ่มแล้วแต่การเอาไปตอนแรกอย่าให้เขาจางด้วยสิ่งเหล่านี้ ก็คือให้เขากินข้าวเลยหรือน้ำซาวข้าวข้นๆหรือจะเป็นข้าวต้มยิ่งดี
อ๋อ
แล้วพอไปเป็นตุ่มเป็นถังแล้วคุณน้ำเปล่าก็ยังได้แต่ถ้าน้ำซาวข้าวมันมีข้าวผสมยิ่งดีมันก็ไปลดการทิ้งน้ำลงไปในแหล่งชุมชนบางบอนก็จะลดปริมาณน้ำเสียโดยปริยายเปลี่ยนมาเป็นจุลินทรีย์ตรงนี้ เอาใหม่เมื่อได้ขวดตัวนี้ไปปั๊บเอาจุลินทรีย์ผมเนี่ยใส่ไป2 ขวดก็ได้ขนาดนี้แล้วก็เอาข้าวใส่เสมอจแล้วเขย่าขวดได้ปิดเปิดฝาหลวมๆดูว่าเขาเกิดฝ้าไหม พอเกิดฝ้ามันบอกอะไรเราอ่ะ มันบอกว่ามันเข้มข้นแล้วก็มีสปอร์เกิดขึ้น ก็เติมน้ำเติมข้าวเติมอะไรให้เต็มจาก2ขวดเป็น4เป็น8เรื่อยไปนั่นแหละวิธีการขยาย
ครับ
ไม่มีอะไรมากเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ไหมได้เส้นก๋วยเตี๋ยวได้ไหมได้อะไรที่เกี่ยวกับแป้ง ใส่ลงไปแล้วก็2วัน3วันเขย่าขวดแล้วคนก็ทีหนึ่งให้มันสลายไปพอมันสลายไปปั๊บมันเกิดฝ้าอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็นตัวบอกแล้วว่าเฮ้ยมันเข้มข้นแล้ว
อืม
ทำได้2อย่างเอาไปใช้เลยราดห้องน้ำเอาไปราดดินเอาไปหมักอะไรเลย2กับขยายเพิ่มขึ้นอีกมีให้เลือก2ตัว ง่ายๆแต่แล้วส่วนน้ำซาวข้าวแต่ก็อันดับต่อไปที่ ในกรณีที่3อันแล้ว4อันแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวขยายไปเรื่อยแต่ได้ไปครั้งแรกขอให้เขาอยู่กับข้าวเป็นลังก่อน
ครับ
หุงข้าวไปเลยโลนึงก็ได้ลงทุนนิดนึงให้มันอยู่ก้นครึ่งหนึ่งของขวดแบบนี้เลยมันจะได้อยู่ได้แข็งแรง แล้วต่อไปค่อยใช้น้ำซาวข้าวตามที่ผมรณรงค์
ฮะ
ว่านำหลักน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ตัวนี้เองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ขยายส่วนวิธีการนำไปใช้อะไรบ้างก็ดูใน YouTube เยอะไปหมดตั้ง 300กว่าตอนนี่
ครับครับ
ทุกรูปแบบเลยอยากรู้อะไรหรือไม่ก็โทรถามได้หรือไม่ก็แอดไลน์เป็นเพื่อนแล้วก็ส่งผลงานให้ดูว่า ฝ้าขนาดนี้แล้วอะไรอะไรนี้แต่
ได้ครับ
ท่านรู้ไหมมีคนเดินทางมาขอจุลินทรีย์เนี่ยทั่วทุกจังหวัดไม่ว่าใครต่อใครมาหมดแม้กระทั่งศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สมุทรสงครามพวกที่ ดูแลวิจัย อย.อะไรเนี่ยเครื่องสำอางก็มากันหมด มหาวิทยาลัยต่างๆมาหมดผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกแต่ด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ให้เขาหมดบอกความรู้เขาพวกเขาไปหมดเลยทีเนี้ยผมก็จะบอกว่าต่อไปเนี่ยผมมั่นใจว่าจะมีคนผลิตขาย มีคนเอาไปทำธุรกิจ มีคนเอาไปดัดแปลงแล้วก็มีคนเอาไปต่อยอดเพราะว่าทุกคนเนี่ยหลายคนคงจะเห็นใน Facebook ขายเท่าไหร่คะขายเท่าไหร่คะขายเท่าไหร่ยินดีจะจ่ายไม่อั้นส่งมาเลยเชียงใหม่ส่งพูดถึงเนี่ยเมื่อวานนี้เราเปิดศูนย์จุลินทรีย์ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับวัดพระนางาม มีอยู่ในไทม์ไลน์ตำบลลืมแล้วที่เชียงใหม่เขาไปเปิดศูนย์จุลินทรีย์วัดนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมด้วยเลยต่อไปเชียงใหม่ไปที่วัดพระงามส่วนตำบลอะไรเดี๋ยวไปดูไทม์ไลน์ตำบล บาง ง้อนอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง ทีนี้ ทุกคนถ้าเห็นคลิปนี้นะถ้าเห็นคลิปนี้นะจะเดินทางมาเอาจุลินทรีย์บ้าน เอาจุลินทรีย์ที่บ้านลุงออสเนี่ยลุงออสขอบอกว่าให้หาขวดขนาด5ลิตรแบบนั้นนะเนี่ย ขวด5ลิตรใสๆแบบนั้นนะแล้วก็ใส่ข้าวสารมาครึ่งหนึ่ง ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะแล้วเดินทางมาที่ลุงออสเอามากี่ขวดก็ได้ลุงออสจะใส่ไปให้อีกครึ่งเกือบเต็มก็เรียกว่าขยายตรงนั้นจนไปถึงบ้านเลยวันรุ่งขึ้นเห็นฝ้าเลย สำหรับท่านนี่ไม่ได้เอามาผมหวงขวดแต่เดี๋ยวผมจะให้ขวดขนาด 1.5 ไปใส่ไปให้หมดตามที่ต้องการแล้วก็นำไปขยายตามนี้
ครับ
อันดับแรกหนึ่งหาภาชนะเป็นขวดใสแบบนี้จะดีเพื่อเราจะได้เห็นฝ้าเขาสองเพื่อกันไม่ให้อะไรลง
อืม
มันจะดีตรงนี้เปิดฝารวมๆเราจะเห็นฝ้าเลยถ้าฝ้ายิ่งหนายิ่งดีแสดงว่ามาถูกทางแล้วก็ขยายโดยการนำไปใช้1แล้วก็แบ่งจาก2เป็น4เป็น8เป็น16ขวดเรื่อยไปแล้วเราก็สามารถเอนขวดเขย่าได้ตลอดเวลา ปัจจัยสำคัญคือแรกๆให้กินข้าวเยอะๆไว้ก่อนเพื่อจะได้เป็นรังเขานะแล้วเวลานำไปใส่ถังแล้วก็ขอให้ คนด้านบนตรงกลาง ตรงฐานก็เหมือนใน YouTube ที่ดูนะก็คงจะรู้นะแต่เมื่อกี้ยังพูดค้างอยู่ว่า
ครับครับ
ต่อไปนะท่านขอสังเกตนะ ไม่รู้ใครที่มาหาลุงออสบ้างเนี่ยมากมายกันเขาจะเอาจุลินทรีย์ตัวเนี้ยไปทำขาย ในรูปแบบของอะไรมากมายคอยดูนะมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ขนจุลินทรีย์ไปเยอะผมไปเจอใน Facebook เขาผลิตขาย
อืม
ผลิตเป็นกะลอนขายไปแล้วแล้วกำลังจะเกิดอะไรขึ้นมากมายลุงออสไม่ได้ห้ามนะไม่ได้หวงไม่ได้ว่าเลยหรอกมันก็มีประโยชน์ต่อโลกทั่วไปเช่นเอาไปใช้ในกำจัดน้ำเสียในบ่อกุ้งในบ่อปลาในอะไรต่างๆที่เขากำลังจะผมเชื่อนะอนาคตจะต้องมีคนนำมาขาย และจะต้องขายกันครึกโครมเลยเพราะมันจะง่ายกว่าเพราะมีหลายคนพยายามจะขอซื้อลุงออส ลุงออสก็ให้ฟรีมาเอาเหอะแต่ถ้าลุงออสขายไปเนี่ยมันไม่เป็นจิตอาสาแล้ว ไม่ ทำดีถวายพระองค์ท่านเดินตามรอยพ่อตั้งใจว่าไม่เก็บเงินไม่เก็บทองก็ไม่อยากจะเก็บเงินต่อไปมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยคิดเหมือนกันนะครับว่า เราเอาจุลินทรีย์ขายดีไหมขายถูกๆแล้วเอาทุนมาหมุนเวียนแจกชาวบ้าน แต่แล้วก็เปลี่ยนใจทำไม่ลงเหมือนตอนที่ ผลิตดอกดาวเรืองอ่ะ ซื้อมา10กระถาง ตัดเป็นกิ่งปักในแก้วได้ 1,000 กิ่งภายใน3 เดือน แต่สุดท้ายไม่กล้าขายแจกฟรีกันไปแจกในงานศพของคุณแม่ผมซะนี่แม่ผมเสียชีวิตวันที่29 เดือน 9คือเป็นเสียชีวิตวันเกิดก็ได้มีโอกาสเอาดอกดาวเรืองแจกเช่นครั้งนี้ก็เหมือนกันคิดจะไม่ขายจุลินทรีย์ ก็ ตั้งใจจะไม่ขายแต่ใครจะเอาข้าวติดไม้ติดมือมาไม่ว่า
อืม
แต่ไม่กล้าเรียกร้องไม่กล้าอะไรแล้วก็เอาไปไม่ต้องเกรงใจถ้าไม่สำเร็จมาเอาใหม่ได้อีก ก็เลยตอนนี้มันก็เลยมีศูนย์ก็เราอยากจะเปิดศูนย์จุลินทรีย์ทั่วๆไปใครที่ผลิตไม่สำเร็จก็ไม่ต้องผลิตไงเอาข้าวมาแลกไปจบเอาน้ำซาวข้าวมาแลกไปให้ศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยที่ศูนย์เชียงใหม่ศูนย์ปราจีนบุรีศูนย์ จันทบุรีศูนย์ต่างๆราชบุรีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นที่พึ่งของคนที่ผลิตไม่เป็นหรือขี้เกียจผลิตเอาข้าวมาแลกศูนย์นั้น เอาน้ำซาวข้าวเอาข้าวเหลือมาแลกหรือข้าวตากแห้งก็ได้เอามาแลกพอเอามาแลกปั๊บเขาจะได้จุลินทรีย์ต่อไปเพราะเรามีการพิสูจน์จุลินทรีย์ผลิตได้จริงไหมผลิตได้จริงไม่งั้นเขาจะผลิตได้เป็นแสนลิตรเหรอ
อืม
แล้วก็ผลิตทรีย์ใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริงไม่งั้นเขากำจัดน้ำเสียในคลองต่างๆหมดเป็นคลองๆเหรอ แต่ทีเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ถนัดในการที่ผลิตจุลินทรีย์แต่ละจังหวัดถ้ามีศูนย์จุลินทรีย์ก็เอาของไปแลกแล้วได้จุลินทรีย์กลับมาง่ายไหม ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่
ง่ายเยอะเลยครับ
จะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเติบโตเหมือนท่านน่ะถ้าเราไปเอาไปที่บางบอนไม่สำเร็จ อาทิตย์หน้าลุงออสผมจะเอาข้าวมาให้5 โลครับผมขอจุลินทรีย์2 ตุ่มมาเลยเห็นไหม มีทางเลือกหมดเลยถ้าไม่ผลิตก็เอาข้าวมาเอาน้ำสาวข้าวมาหรือข้าวที่กินหมดตากแดดไว้ก็ได้เขาเรียกข้าวตากแห้ง
ฮะ
มันก็เป็นอาหารได้เป็นทางเลือกทุกอย่าง เนี่ยเป็นจุดประกายบอกว่าทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวหรอกครับคนที่อยากจะซื้อจุลินทรีย์เนี่ยต่อไปท่านได้ซื้อแน่ <laughs> เพราะต้องมีคนผลิตขายแน่เพราะมีคนมาขอจุลินทรีย์ลุงออสไปมากเหลือเกินแต่จุลินทรีย์ที่เรามีปัจจุบันเนี้ยเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นต่อให้เขาผลิตขายก็เหอะสู้เราไม่ได้หรอกเพราะเราใช้น้ำทิ้งมาผลิต
ฮะ
ไม่กลัวเลยโอเคเดี๋ยวไปสาธิตข้างนอกกันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันที่ 25 มีนาคม 2568 นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีเวลาลงมาเยี่ยมชุมชนแล้วก็ สร้างเครือข่ายจุลินทรีย์ นะครับเมืองจุลินทรีย์ตำบลลาดตะเคียน เราขยายทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะครับ อยากให้ ทุกท่านได้ ช่วยกันส่งเสริมนะครับในการ ทำจุลินทรีย์น้ำข้าวหรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับลด การ เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลสังคมและชุมชน ลดกำจัดกลิ่นปุ๋ย
แบบนี้ข้าวสุก อะไรก็เราก็ใส่นี่ก็ได้
ได้ครับข้าวเหนียวก็ได้นะครับขนมจีนก็ได้ที่เป็นข้าว ใช้ได้หมดนะครับอย่าลืมติดตาม ให้กำลังใจกันนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจคอมเมนต์ได้ ในกลุ่มเมืองจุลินทรีย์ตำบลลาดตะเคียนนะครับสวัสดีครับ
เปื่อยหมดต่อไปมีแต่น้ำ ข้าวสวยไม่มีละ
เรา ต่อไปเราก็ตักน้ำขึ้นมาใช้ อย่าให้โดนก้นเดี๋ยวรังมันจะกระจาย ต่อไปถ้าน้ำเยอะเราก็คนแค่ผิวข้างบนมัน
ลังอะไร
ประมาณครึ่งถังอย่าคนให้ถึงรังเดี๋ยวรังมันจะกระจายนั่งรอ นี่เห็นไหมครับได้ผลเนี่ย
นี่
สีสวย นะ นี่ เทแล้วเห็นไหม ทำต่อเนื่อง นี่ข้าวก้นหม้อ ของแท้
แย่
ก็ใช้ได้แล้วครับ
ส่งดิ้นเลย
เป๊ะเลย
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักสามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมาย ตรงตรงยังคงเป็นเสาหลัก ให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง